มึงน้ำออกมันไม่ใช่เลย ไม่รู้ถึง เออ
เฮ้ยเฮ็ดหยังวะ เฮ็ดหยังแดน
เอามิมครับเอามิม
ฮะ
เอามิมเอามิม
เอาหยังก่อนนะ
เอามิม
เอามิมวะติ เราเป็นหยังคือพากันถือไม้ผู้หลาน
มันเป็นสูตร
โอ้โห โอ้โห
มันอยู่ดับเลย
ใหญ่มาก
ไม่เอาไปกี่มันจีล่ะ
เอาทูบเอาทูบไปล่มควันบ่
เนี่ยครับ
โอ้นี่ครับวิธีวิชามารครับ สูตรของการเอาผึ้งนะครับสองหนุ่มหล่อจากบ้านยางน้ำอ้อมตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็คือ หนุ่มแดน กับหนุ่มแซงนะครับเสื้อขาวเสื้อดำ ทูบคนละดอ่าคนละดอก นะครับไอเราก็นึกว่าได้ทูบคนละดอก นึกว่าจะไปไหว้ผีไหว้เจ้าที่ไหน จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ มาโผล่อยู่ตรงนี้นี่เอง โผล่อยู่ที่
นั่นรู้ได้ไง
อ่า อ่าบ้านอะไรนะบ้านยังก่อแซง โคกอ่าโคกมโน แม่นบ่ โคกมโนนะครับตำบล ตำบลหยังวะ ตำบลโพนครกเออบ้านโคกมโนตำบลโพนครก อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ มามั่น มาอ่า มั่นสาวให้พี่ชายนะสองหนุ่มหล่อเนี่ย พอมั่นเสร็จปั๊บ ตาดีเหลือเกินครับอยู่ในป่ายังมาหาเจอครับหลังผึ้งหลังเบิ่มเลย ก่อนกลับบ้านก็เอาซะหน่อยละ โอ้ รู้ไม่รู้ทูบนี่มันมีควันหรือเปล่าว่าจุดได้หลายดอกโหลดฮะ ไม่แดน
อย่ามันคิ้ว
บ่ขิวดอก ผู้ใดเป็นมืออาชีพนี่ แซงบ่
เดี๋ยวดำแล้วมาคือ
อ้าว
นับ <laughs>
<laughs>
ที่คิดไปได้เลยเมื่อกี้
เตรียมวิ่ง แหมจะวิ่งเหมือนกันเขาบอกว่ามิมหลายเลยได้ปลานี่แต่ย่างเบิ่งดีๆไป เพิ่นว่าหลายหั่งอยู่เด้ในนี่เด้ แต่บ่ฮู้ว่าแม่นความเราบ่
นี่ปากเมืองเดียว จุดที่มันป้าอีก
อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
ขี่ไปขี่มันขี่มันมัน
มาเบิ่งวิธีการ เอามิมครับ เอามิมหรือว่าตีผึ้งนั่นเองครับ เพลงไหนแดนมาเนี่ย อ๋อไปแล้วครับ เอาไม้ไปเฮ็ดหยังมาเนี่ย เคลียร์แม่มันออกเนี่ย
นี่ตัดลงเลย
ตัดตัดต้นไม้ว่าไดติ อ๋อ สูตรของหยังก็
สูตรแป้งคน
สูตรของทางร้าน เอาเลยเด้อพี่น้อง ข่อยอยู่ไกลได้เปรียบเด้อพี่น้องข่อย เราอยู่ไกลได้เปรียบนะ ดูที่ว่าจะหน้าบวมออกจากป่าหรือเปล่านะสองหนุ่มเนี่ย
มึงเคลียร์มึง ฮะ
ยางมาอย่าง
มึงต้องตัด
<laughs>
เอาแต่คอนเทนต์มาเลยตัดดู
เอาว่าที่จะว่าวไปเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ว่าที่จะว่าวลองลองงานก่อน
คือเอาถูกอันเดียวคือมาจุดหลายๆอัน ตัดเลย
แดนแดนแดน แดนเดี๋ยว แดน นี่มันเป็นบ้านป้าบ้านหยังได้แดน บ้านเพิ่นมีปลามีหยัง ต้องให้คนที่สิมาอยู่นี่เป็นสิมาเป็นเขยบ้านนี่ เขาได้ทดสอบงานก่อน
เป็นงานแล้ว มันที่ไม่ได้กิน
ถ้าถ้าออกจากป่าแบบบ่มีร่องรอยนี่แสดงว่าผ่าน
เออ เอาเลย บ่ต่อดอกบ่ต่อดอก
อย่าว่าตอด
<laughs> เดี๋ยว โดน โดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก็ ห้างไงเลยแม่ห้างบางไงเลย นี่ครับเบื้องหลังจากงานหมันแม่มันกำลังถวยล้างซ้ำครับ <laughs> แม่มันบอกว่าอย่าแลนมาใกล้ดีเด้อแต่
บ่หนึ่ง บ่หนึ่งเรียน
<laughs>
เจ็บหัวกูเนาะ
บ่มืออาชีพเลยมัน
ถือว่าแซงมาหัน อ่ะธูปหลายดอกแล้วครับ รอบนี้ เมื่อกี้ตัดต้นนะครับ มันอยู่กับต้นพุทราครับ ภาษาอีสานเอิ่นต้นบักท่าน ข้างๆก็เป็นต้นพักขี้เหล็กนะครับ
คุณดับบิวทำไมป้าคนนี้ มึงอย่าเป่าสิล่ะ มันตอมกูเดียว
นิ่งๆแซงแซงนิ่งๆแซง เออนิ่งไว้นิ่งไว้เออเออ โอ้ยมันจะรอดไหมเนี่ย
เออเต็มหน้าผากกูเสียมึงบ่ให้กูออกจังไหน เตรียมผมกูอยู่
<laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว ถึกวะ
บ่แต่มันเต็มผม เกี่ยวไปไหนวะ
บ่บ่ได้สต็อปบ่ได้แล้วเนาะ
มันน้ำเนี่ยมันยากเนี่ย มันเป็นหลังเดี๋ยวไป
ถือธูปดอกหนึ่งเดินรอบบ้านแล้วครับฝั่งนู้น
โบมันขิวน้ำหัวกูเนาะ ยองแม่มันเจอหอดผมกู เพื่อนเขาไม่มีไหม
ถือบ่แซง
ข้าง
ถือข้าง <laughs> โดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว นี่ โดนแล้วหนึ่ง
มันบ่ใหญ่แล้วล่ะเนาะมันบ่ทันมีมั้งมันน่ะบ่ใหญ่
ไอเราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ
โยกผมนี้ลงมาป่ะ
เอาละครับโยนมีดแล้วครับเตรียมตัวครับ
เตรียมตัววิ่งเลยครับ
จะได้กินบ่มิ่มแหม
ห้างคอกระดุมนี่
ห้างไงบ่
ห้างบักไงเลยทอ
เขาว่าอยู่มันเป็นกองน้ำเขามันอยู่ไสเขาเบิ่งห้างเขาอยู่ อีพอไปห้างไงดีเนาะ
มันหนามบ่ค่อยใหญ่เนาะ เออมันหลังหัวหนามเป็นไงไง
บ่โทษหรอกมามา เป่าออกเป่าออกมันบ่เป็นหยังดอก นิ่มนั่น
บวมข้าวเดียวน่ะมันบ่ขึ้นต่อ โอ้ยติดต้องปากด้วย
โอ้โหโอ้โหครับดูครับ เต็มตัวไปหมดแล้วครับ เป็นไหน
ห้างไงอยู่ตัวนี้
โอ้
หัวน้ำใหญ่ตัวนี้
มีมากก็มีไปเลย
ว่าแม่หัวน้ำ
ตอนว่า
ใหญ่ครับตัวนี้
มาพาแล้วครับท่าน เต็มหัวเลย
บ่ยาสูบไปเป่าป่า
ไอ้นี่โดนคางไอ้นี่โดนหน้าผาก
มันหนามมันหนามเลยนะ
โอ้
บ้านหัวน้ำแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก๋ก็ต้องเอาหน่อยมา
สุดยอดเลย
ใหญ่ครับ
คุ้มค่าครับงานนี้คุ้มค่าครับโดน
ถือถือตอน
ไอ้นี่โดนกี่หมัดนั่น
บงมันขั้น
โอ้เยอะ เต็มหน้าเลย
ฟังกันเดี๋ยว
ของซับกัน
เอาอันนี้
นี่มาให้ค่ะ
ใหญ่เนาะโอ้ เออครับยีดี
หวานตัวคนเลยมาหวานหวาน
โอ้ลืมให้คุณหมอกับคุณครู่ไปเอาเนาะว่าหันเนาะ
มันหลายอยู่ดิ
เอาด่างไปหมกเอาด่างไปหมก
ฮะ
อาหารดีมันหลาย
ไปไปจ้องแล้วมาจิ้มน้ำจิ้มหอมนี่ดิ
เออ
ปิดข่าวได้ปิดข่าวได้
เขาจะไปบ้านเขา
มีอีกบ่เหรอ
โอ้เดี๋ยวไปบ้านบ่
เขาซื้ออย่าง
บ่ได้เอาไปบ้านหรอก
นี่ นี่ห้างบ่ไง
อะไรนะ
แต่ว่าต้นม่วงเขามีสองห้างแต่ว่าปล่อยเอาเนี่ยเพราะว่า
อันนี้ใหม่อีก
เออนี่แม่
ต้นบักท่าน
บักท่าน
แมนครับ
ป้าเลี้ยงกัน
เออ
ห้างหมอหน่อยห้างหมอไงในต้น
นี่
อยู่ไส เออเดี๋ยวพอจะไปใส่กัน
หวานบ่ครับซิมให้เบิ่งแหน่
เลี้ยนหาแล้วมันบ่
บ่เหลือทั้งหวาน
เลี้ยนนี่เลี้ยนหาแล้วมันบ่
ซ่อนนะคู่ซ่อนนะ
กินแบบนี้
เออเอาเอาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่กินแบบไหน
เขาล่องตัวนั้น
ไอ้หาไอ้เสียบด่างมันหมก
อืม
หมกแล้วมาจิ้มกับนี่หอมดีเด้อนี่
โอ้จิ้มกับน้ำหวาน
แม่
พูดใหม่พูดใหม่
ผู้ใดเอาไฟแช็กเข้าไป
แล้วก็กินแต่บัดนี้
กุ้ง
โอ้
ผู้ใดเอาไฟแช็กเข้าไป
สุดยอดเลยสุดยอด มันคือตอมหัวอยู่เนอกบัดนี้เนาะ
จะตอนปาก อะไรนะ อะไรนะพี่
อ่าก็ถือว่าปฏิบัติการสำเร็จนะครับ ก็โดน
หัวหน้าหัวหน้าผู้ใหญ่เลยวะ
หมัด ฮุบขวาฮุบซ้ายเข้าไปหลายหมัดนะครับ
ตาทุบตาโปมันหมอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วขั้นหมูก้างนะแซ่บดีเลย นี่ใส่บ่ล่ะ กินอาหารเป็นโปโต้ ว้าแซ่บเลย